ครม.ชุดใหม่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณวันนี้เขานัดกันประชุมครม.นัดพิเศษ
ค่ะ
และมีการถ่ายรูปหมู่ร่วมกันที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลพาไปดูบรรยากาศหน่อยนะฮะนายกอุ๊งอิ๊งด้วยความที่เธอไม่รู้ชวนรัฐมนตรีทำอย่างนี้ฮะ
ทำเนี่ย
มินิฮาร์ท
มินิฮาร์ท
ทำมินิฮาร์ท เจ้าหน้าที่ร้องห้ามแทบไม่ทันเพราะนี่คือชุดขาวชุดปกติขาวนี่เห็นไหมเอาไปดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อย ทำไม่ได้
อ๋อชุดขาวไม่ได้ชุดขาวไม่ได้
โอ้โหแล้วคอยดูเถอะเดี๋ยวคอยดูเรื่องคุณวุฒิวัยวุฒิเดี๋ยวคงโดนวิจารณ์อีกเนี่ยนะฮะทำมินิฮาร์ทชุดขาว
โอ้
นายกบอกขอโทษนะมือใหม่
อืม
แบบนี้นะครับอ่ะหลังจากนั้นเปลี่ยนชุดเป็นชุดเหลืองนัดประชุมครม.นัดพิเศษเน้นบรรดารัฐมนตรีอยู่หลายเรื่องเหมือนกันโดยเฉพาะให้น้อมนำพระบรมราโชวาทที่เมื่อวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้นะครับมาทำงานอย่างมุ่งมั่น
ค่ะ
แล้วก็เน้นย้ำใน เรื่องต่างๆอย่างเช่นอะไรบ้างเรื่อง เดินหน้านโยบายเตรียมพร้อมแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะฮะให้รัฐมนตรีเตรียมตอบคำถามในประเด็นที่เกี่ยวข้อง และให้ช่วยต่อยอดงานของอดีตนายกเศรษฐาทวีสินอีกหลายๆเรื่องนะครับอ่ะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของครม.ใหม่วันนี้เดี๋ยวช่วงข่าวเย็นจะคุยเรื่องนี้ให้ฟังโหนฟองสนานและโหนอีกหลายคนทำนายไทยทักยังไง
อ๋อ ค่ะ